เอาใบมาช่อย
สุขสำบายดี สบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้า สำบายดีค่ะ
สบายดี มาส่งก้อนเห็ดพี่น้อง
<laughs> ขอทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยเด้อ เสียงอีหยังเด้ อึกกระทึกนึกนอง ป้าเม้าว่าป้าเม้าอยู่ในเฮือนพุ้น ป้าเม้าก็อยู่ซีเลลี่ ปิดประต่างประตูมันหนาว
ลม
อันเพิ่นเอาเห็ดมาส่งเนาะ บ่าวใบ้เพิ่นสิลองผิดลองถูกลองเบิ่งว่าซั่นเด้ ผู้มีประสบการณ์เพิ่นก็มาแนะนำ แนะนำให้อันเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ
นี่คือเจ้าของ
เฮ็ดคอกเห็ด <laughs> แล้วก็เอาอันเสื้อเห็ด เขาเอิ้นอีหยังเฮ้ย
ก่อนเสื้อเห็ดนั่นแหละ
เสื้อเห็ดบ่ อันโตเฮ็ดเองบ่หรือว่าไปหับมา
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
ป้า คือเก่งเถอะ ประสบการณ์เฮ็ดมาจักปีแล้วนี่
8 ปี
ป้า <laughs> สุดยอด เห็ดโตบานอยู่เดี๋ยวนี้
มันบ่มีได้ มีแต่ทอด
เอาสิมาให้บ่าวใบ้ลองเบิ่ง อ้าว ตลาดน้อยก็มา
สบายดี
ตลาดน้อยก็มาค่ะ มีหยังแหน่มื้อนี้
ยังแต่กับข้าวมื้อนี้
ขายเท่าใดอันนี้
5,000
ถุงเดียวนี้
โดย
อุ้ย พอเป็ดเจ
อันนี้ป่นปลาตัวนี้ ป่นปลาลวกผัก
พอเป็ดแจ อันนี้ถุงเท่าใดนี่
10 บาท
เออ เอาอันนี้บ่สิไปสุบใส่เห็ดบด
เอากันแนวมันแล้ว
เอาดูหา
เอาจักถุงแหละ
ถุงเดียวก็พอแล้ว
เมาเบิดบ่
เอาสองถุงซะ
สองถุง 20 บาทครับ
20 บาท เอ้ย สิไป คือว่าเห็ดบดเอื้อยยังๆ อยู่ เอื้อยสิไป
หวานถั่วดำก็มี ลอดช่อง หวานถั่วดำ ก้อยหนัง
เป็นหวัด
ป่นปลา
หลายแนวอยู่เนาะกับข้าวเพิ่น เอามะเขือ สิไปสุบใส่ อุ้ย ลืมอันขอหมากแปบเนี่ยเคี้ยวมา มื้อนี่สิไปหาเลาะเอากับข้าวอีกก่อ สิไปหาเลาะขออีกก่อมื้อนี้ <laughs> ว้าย สิไปหาเลาะขอ <laughs> ขอก็ขอไปสู่อันหมู่กินดอก บ่แม่นขอมากินเองดอก มากินเองนี่บ่สู้ขอดอก มัน
มันออกนี่ได้แล้ว เอาเข้าไป
ไปสู่ทีมงานอันปั่นปูนอันก่อสร้าง
ไปวางเป็นสั่นเป็นสั่น
อันเด้ผู้กำลังผู้ เอาให้อีกแล้วบักหำน่ะ
เลย
บักหำน่ะแง่แง่อีกเลย โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่หลอนเด้
เด้ มันเริ่มเป็นแล้ว
ลูกชายนี่
แม่น อันนี้คือเสื้อมันนี่ แต่ว่า
อัน
คันเฮา มันอากาศมันชื้น มันอบนะ จังนั้นมันสิเกิดได้บัดนี้
แม่น หดน้ำเช้าแลงค่ะ
เออ
มันหายแล้วได้
ขอบใจ
พ่อค้าเพิ่นก็ขายดีใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
โอเค มาแล้วซอยเหลือ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มาพร้อมลูกคน
เอ้าได้รถไฟมาซะ
ยืมรถพอจะไป
เออยืมรถพอสไปมา เอามาลงอันเสื้อเฮ็ดเนาะ
นี่ครับ
ไปนำบ่ใบ
เฮ้ย
ใหญ่ไล่ก็เจ็บแอวเฮ็ดบ่สู้ได้นะพี่น้องก้มบ่ได้ก้มหึงบ่ได้
โอ้ผมมีคนขับรถเนาะ
ไปเอาอยู่เขา เอา โอ้ยไปดบมาแต่ไสอีกเด้เอาค่อยนี่
ใจเย็นก่อนใจเย็นหน่อยใจห่อนเลย
บ่ใจเย็นแล้วพาเอาไปเฮ็ดงาน
ไป
อยู่เขามาเจ้าน่ะ
มาสิเขียน
ย่านผ้าปีนบ่ใบบ่เชื่อใจ
เอาเจ้าบรินับจะโหลดบอก
บ่นับอยู่พุ่นแล้ว200นะฮะปลายมันก็ได้25นับโลด25แล้วก็26นับไปแล้วแหละ
เดี๋ยวนับลงมาใส่นี่ยังเอาไปเทลงโหลดโอ้ย
บ่เลว
มาแล้วก็
เออนับก็ได้มา
ขยันขนาดปุบปับปุบปับ
มีผู้นั้นแหละก็ เจ้านับโลดอยู่พุ่น
เฮ้ยที่อัน ว่าตรงธรรมดาใช่ป่ะ
โกงมันแล้วนะเฮายังผิดไปโลด
เขากับผู้แน่นอนดอก
เออ
ไว้โน่น
มิ ไว้แล้ว ไว้แล้วไปแม่หันไปขึ้นไปซอยลูกละ
ไม่ได้ไร
หาเลย ไปลองเฮ็ดซอยแม่ลูก บ่ทันเป็นเฮ็ดดอกมันกำลังเป็นกระปุกมา หัวเสื้อเนาะ
เขาสิเอาไปปลูก
เพิ่นเรามีประสบการณ์8 ปีแล้วก็เลยมาแนะนำให้อัน บ่าวใบปลูกลองเบิ่งลองผิดลองถูกเบิ่งเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีไผเฮ็ด บ้านนาโมงนี่เนาะ คันเฮ็ดได้ก็ดีเด้อเนาะมองหาก็ขายปลานิล มานี่ก็ขายเฮ็ดมันก็เข้าท่าอยู่ได้ป้าเมาว่ะ คันแม่นเฮ็ดได้หะนะ
เฮ็ดเชิงเฮ็ดละโง่เฮ็ด
ติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะ
ว่า เดี๋ยวไปว่าแม่นี่ว่าทำไง
เบาตันนี่แหละสิมาแนะนำตั้งแต่เบื้องต้น <laughs> ต้องลองเบิ่ง หลีกลูกหลีก
แค่ละเพื่องแหละ
แม่นอัดเพื่องมันก็มีหัวเสืออยู่ในเบิ่ง
เจ้านับแล้ว
39ก่อน
อยู่แน่รถนะ39 64
อันนี้คอกแล้วก็มาเลี้ยง อันฟาร์มน่ะต้องซื้อมาแล้วนะเฮ้ย
มันก็เป็นชุดน้ำยามัน
โอ้ฟ้ากับน้ำยาให้มาโลด
มันก็เป็นชุดมาเลยเขา
เฮ้ยประเทศออกมันออกทางใดเฮ้ยบัดนี้
เปิดฟ้านี่มันเหงาในป่ามัน
โอ้นั่นน่ะ
แล้วมันก็เปิดทิมผ่านเราเก็บเมื่อ
อ๋อบัดแล้วก็เก็บเมื่อใส่อีก โอ้ยแนวนั้นบ่ ตรวจ
เอาออก
เสียอันไปถั่วเฮามากี่มันก็เป็น
โอ้ยมันแคบเนาะหม่องลงกะ คาตีนรถไถอยู่
ได้ 1,000 ยังตัว150
ห้องบ่ย้ายมาพี่ใบเอ้ยตีนรถไถนะ
มาจนไหนว่า เราสิง่ายก็เลยว่าเฮ้ยมันอันนั้นเฮามาโยนเขานี่
มันกี่แม่นใช่ก็สองคนบลึบบุบบับเขาได้อันนี้มันแคบ อ้าโธ่นี่ ลองผิดลองถูกเบิ่งเอาลองเบิ่งเนาะ เพิ่นมีอัน ผู้แนะนำเนาะเพิ่นมีประสบการณ์8 ปีเลย เอากันลองเบิ่งว่าสิผ่านบ่ สิออกได้คือเพิ่นบ่เนาะลองเบิ่ง อย่าไปเฮ็ดได้ลูกมันบ่แม่นของเล่นได้น่ะอำพอง อำพอง อำพองออกมาลูกออกมา หมักปุ้งเนี่ยได้อีกออกมามันเชื่อเฮ็ดลูก
มันเหี่ยแล้วนะ
ออกมันบ่แม่นหมักปุ้งจะได้ผู้ อันน่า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  เป็นคมนะเอาขูดไปตีเฮือนป้านะ ให้ซีมันถลอกปอกเปลือกออกเบิด
เด็กบ้านนอกนะโอ้ยากเลยเนี่ย
ฮะ
ว่าไปแล้วก็มีแต่อยากเล่นว่ะบ้าว่ะ
ก่อนนี่
คือจะเพื่อนเขานะ โอ้
ตัวนั้นได้พัน
กินงาเสียหักแหละ
แอดมอดสบายดีลูกสบายดี
อีกร้อยหนึ่ง
บ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ยังคือหมาก
เอาปิดแล้ว
นั่นน่ะบ่ปิดแล้วบ่ลูก
ยาเสียประตูบ้านนี่ มาสั่งไอ้นี่ เขามีแผนการอยู่
โอ้ย
คนนอกมาเขา
เอาคนมานะแม่ คนมานะแม่ลูก
สั่งเฉยอยู่เอาแล้วชอบแต่หมู่บ่
เด็กมาเขา
ก็งอกก่อนพอขาเฮาให้
งาน
เฮาเข่าหัว อาหารนั่น
ตาย
ปั้นได้สามแม่
ไปติดเฮานะใส่น่ะ
มาแต่แซง
ว่า
ให้ผมสั่นๆนี่ยังอยู่
เอาเฮามา
โว้ยไปโรงเรียน
เฮียน อีเน่นอีน้ำนักกะขาหัวก็ข้อก่อนพอ
คันลูกได้คนเดียวนะเขาปั๊มไม้
<laughs>
อีทอดขา
อยู่ได้
โอ้ไปติดเฮามาแต่
ให้สามสี่หัว
เงินหลักหมื่น
โรงเรียนโหดเด้เนาะ
ลำบาก
สมัยนี้ยังมีเฮาอยู่
เอาเสียงได้มา
เอาอันนั้นอะแชมพูไทยนั่น
โอ้แชมพูไทยและเอาแป้งมาและผง
หาน้ำพันลงทางแม่
<laughs> ว้าย
ขี่หัวเช้านี่ค่ะ
เป้าให้หัว
ขี่หัวเขากับพวกก่อนพออีน้ำอีเนตอีทอด เอฟตูดชั่ว
เราเริ่มว่า
เอามาลงซอยกันบึมบัมบึมบัม
มาเดียวเลย
อ้าวตกน้ำ ใส่อนาโพดไปก่อนแหละจังเก็บ แล้วจังเก็บน้ำล้างหานเอ้ย
ตั้นทางนี่แหละ
งานมาไปจัดการเหรอ
ไปแล้ว เฮ้ยอันจักลูกเอามานี่ตัน
1,150
เออมันไหวเบิดบ่เฮ้ย1,150นี่ มันสิเบิดอยู่บ่เฮ้ย ขนาดนี้ เบิดแม่นบ่
พี่ดอก
บัดเลยจึงไปเลี้ยงเทื่อเดียว มันบ่เบิดกะต่อออกมาอีก เออ ยังข้างนะเด้เนาะ ข้างนะกะแม่นบ่เฮ้ย
เลี้ยงขึ้นได้
เฮ็ดเวียกคล่องขนาด ตำสิ้นลายก็เป็น แพรลายก็เป็น <laughs> โอ้ย เป็นหลายแนวได้นี่นะ ผู้ชายหักตำหูกเป็น ป้าเม้าก็ โอ้ ว่ะ ยอมอยู่ ป้าเม้ากำลังสิออกไปบ้านสาวเขาเนาะ ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้ว 10 โมงกว่าแล้วตอนนี้
ไป
บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
ไป พออยู่
พอแล้ว
พอแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นมา เก็บขึ้น ปลูกเห็ดนางฟ้าวะ
เพิ่นสิเอาไปลงใส่อีกเนาะบัดนี้ ฮะ ไผลงให้ไผตัน
ลงให้คนละบ้านละ 300
เออ อัน
บ้าน 300 เนาะ กิโล 100
โอ้ เขาปลูกกินบ่
ปลูกกิน ปลูกกิน
สิทาซื้อนำบ่าวใบ้ดอกเฮาให้มันป่งก่อน ไว้
กินแหละ ใกล้ๆ
แม่น
ถ้ามันเป็นหลายๆ หลายๆ
เอาเก่งอยู่คนเดียว
พอแล้วว่าซั่น อันก็สิไปลงทางอันบ้านเพิ่นแหน่ บ้านอื่นแหน่เนาะ อิงตามเพิ่นฮับส่ง โอ้ย ขยันแท้ๆ เอาคลิปนี้ป้าเม้าจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ ให้ช่องป้าเม้าในเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไป บ่าวใบ้ก็ไปทำงานแต่เช้าพุ้นเนาะ ไปเอาอะไรไปนำเขามาลงเห็ดซะก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ซอยกันบลึมบึมบำ เดี๋ยวก็ออกเมือเนาะ ป้าเม้าก็สิออกเมือบ้านสาวเขาพุ้นแหละ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมกะให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ สบายดีนะแม่ลูก ดมทอง ดมทอง ใส่น้องหาน <laughs> โอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สบายดี